พอพูดถึงเรื่องค้าขายกันขึ้นมานะครับก็ทำให้นึกได้ว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ชมรายการนี้อยู่ก็เป็นพ่อค้าแม่ขายกันทั้งนั้นนะครับก็มีกันบ้างแน่ๆแล้วก็ค้าขายรายย่อมก็คงจะมีอยู่เยอะแยะทีเดียวนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกลวิธีที่เด็ดในการค้าขายครับเรื่องราวเกี่ยวกับการขายรองเท้าครับพอพูดถึงเรื่องรองเท้าขึ้นมาท่านผู้ชมก็บอกไม่เห็นมันจะมีทีเด็ดอะไรเลยรองเท้าเขาก็ขายกันเป็นคู่ๆก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานี่เองไอ้ขายเป็นคู่ๆนี่แหละครับธรรมดา แต่ที่เขาขายทีเด็ดนี่เขาไม่ขายเป็นคู่ครับเขาขาย นั่นแหละครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองหลับตาแบบผมดูนี่นะครับหน้านี่นะครับ อ่าท่านผู้ชมก็จะไม่เห็นอะไรเลยอ้าวเอ๊ะถ้างั้นอย่าหลับดีกว่านะให้ผมหลับคนเดียวนะครับถ้าหลับตาแบบนี้นะครับเราก็จะต้องมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับแต่การที่หลับตาแบบนี้แล้วมองไม่เห็นอะไรเลยแต่เราจะสามารถทำในสิ่งที่ง่ายๆได้นะครับอย่างเช่นว่าเก้าอี้อยู่ตรงไหนเราก็จะขยับเก้าอี้ได้นะครับอ่าเจอเก้าอี้แล้วเราก็นั่งได้นะครับหรือเราจะลุกเดินมานี่ไปไหนมาไหนอย่างนี้เราก็ทำได้หลับนานๆเดี๋ยวจะง่วงไหมฮะเปิดสักทีตอนนี้เป็นอย่างนี้ครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นสิ่งเล็กๆแบบนี้สิ่งเล็กๆขนาดนี้นะครับถ้าต้องหลับตาทำถ้าจะต้องหลับตาทำแล้วจะต้องหัวเราะกันล่าแน่เลยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ไงมาหลับตาทำงี้นะครับวงจรไฟฟ้าขนาดเล็กแบบนี้แต่มีคนทำได้จริงๆครับและคนคนนี้ก็เป็นคนตาบอดฟังแล้วอย่าเพิ่งหัวเราะอยู่อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามีเรื่องราวของเขาให้ดูไม่น่าเชื่อจริงๆครับเขาทำเรื่องอย่างนี้ได้ได้ยังไง
ตามแผนที่เขาก็บอกว่ามีสะพานไม้มันก็ถูกนี่นะ ทำไมไม่เจอทีล่ะ ไม่น่าเลยเชียว คุณยายเขียนยังไงนะ บอกว่าลงบันไดจะเห็นศาลพระภูมิ เดินมาทั้งวันแล้วว้ายเมื่อย อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชม รายการท้าพิสูจน์ช่วงกลเม็ดเคล็ดลับ กับบิสโตลีโอหกศูนย์เจ็ด จะพาท่านผู้ชมมาพบกับพี่ตุ้ม ตามแผนที่นี้นะฮะซึ่งหน้าตาเป็นยังไงหล่อเหลาขนาดไหนผมก็ไม่ทราบนะ เดินมาทั้งวันแล้วแดดก็ร้อนเดี๋ยวเดี๋ยว อดทนสักนิดฮะเดี๋ยวคงจะพบนะฮะ ใจเย็นครับ มีใครอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
อ๋อพี่พี่ เอ่อ
ฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
พี่พี่คนที่ชื่อชื่อตุ้มอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
เอ่อตุ้ม ฮะแกอยู่ไหนฮะ
เนี่ยฮะผมกำลังผมนี่แหละครับกำลังซ่อมอยู่นี่แหละครับ
พี่พี่เหรอชื่อตุ้ม
ครับผม
แล้วที่นี่มีกี่ตุ้มครับเนี่ย
มีตุ้มเดียวนี่แหละครับ
ประกิตนะ
ครับผมใช่ครับ มีผมนี่แหละครับที่เป็นช่างครับ ครับ มีอะไรเหรอครับ
เอ๊ะผมมาถูกบ้านนะเนี่ย
ฮะถูกครับถูกครับ
เอ๊ะผมก็เดินมาถามเข้ามาเรื่อย
ฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับมีอะไรเหรอครับ
วิทยุเสียฮะนี่วิทยุคุณยายผมนะฮะของเก่า
เหรอครับไหนไหนเอามาให้ผมดูสิครับ
แกไม่ยอมเปลี่ยนเลยจะซื้อใหม่ก็ไม่เอาชอบรักเครื่องนี้มากเลยใช้มานาน
โอ้นี่มันนี่มันรุ่นเก่ามากแล้วนะครับรุ่นเนี้ย
คืองี้ฮะ พี่ซ่อมได้จริงเหรอ
ครับผม
คืองี้นะพี่
เป็นไงครับอาการ
เครื่องนี้เนี่ยมันอาการคือเสียงดังบ้างไม่ดังบ้างคลื่น ไม่ค่อยอยู่กับที่นะฮะ
ครับ
พี่ทำได้แน่นะ
อ๋อได้ครับผม
เอ๊ะเขาป้าเขาบอกต้องมีเจ้านี้เจ้าเดียวที่พอจะทำได้
เหรอครับ
ไปมาหลายที่แล้วฮะ
ครับ อ๋อ ให้ผมดูก่อนนะครับ โอ้นี่รอยนี่เขาไปนี่เขาไปทำอะไรกันมาครับเนี่ย
ก็ซ่อมมาเรื่อยฮะ
นั่นเลยครับผมถึงได้ว่านี่สายมันถึงได้ขาดหลุดอย่างเงี้ยเนี่ย
เหรอฮะ
เนี่ยสายเส้นนี้ก็หลุดเนี่ยครับเห็นไหมครับพี่ เนี่ยนะฮะเนี่ยสายเส้นนี้ก็หลุดครับเนี่ย
ครับเห็นครับผมเห็นฮะ
ครับ ครับเนี่ย เดี๋ยวผมบัดกรีให้ก่อนนะฮะ ดังไม่ดังก็ไม่รู้ต้องลองดู มันจะเสียอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะรอสักครู่
ระหว่างที่เรากำลังรอคุณตุ้มซ่อมวิทยุเครื่องนี้เรามาทำความรู้จักกับเขากันหน่อยนะครับ เขาคือประกิตอนุสรณ์หิรัญการ อายุ สามสิบเจ็ด ปีตาพิการมาตั้งแต่กำเนิด เริ่มทำงานเมื่ออายุ สิบสี่ ปี โดยเป็นลูกมือช่างซ่อมเครื่องไฟฟ้าจวบจนเจ้าของยุบกิจการจึงออกมาตั้งร้านเองที่บ้าน ด้วยสายตาของทีมงานท้าพิสูจน์ ความรู้สึกตอนแรกนั้นไม่เชื่อสายตาว่าคุณประกิตจะซ่อมเครื่องไฟฟ้าได้จริง ต่อเมื่อได้ถ่ายทำไปได้พักหนึ่ง จึงยอมรับว่า มนุษย์ผู้ไม่ยอมพ่ายแพ้โชคชะตาอย่างคุณประกิตนั้น ได้ทำให้เราเปลี่ยนความรู้สึกได้อย่างสิ้นเชิง ในตาข้างขวาของคุณประกิตเมื่อหลายปีก่อนเคยทำการผ่าตัดเปลี่ยนในตาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎแต่อยู่ได้ไม่นานก็มีสภาพบอดสนิทเหมือนเดิม ส่วนตาข้างซ้ายนั้นสามารถมองเห็นได้อย่างลางเลือน ซึ่งถ้าจะเห็นกันจริงๆก็ต้องมองใกล้ขนาดชิดลูกตาจึงจะเห็น อย่างเช่นมองดูแผงวงจร จะอ่านหนังสือหรือจะเขียนหนังสือก็ต้องก้มลงจนชิด ช่างอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปทราบดีว่า ควันและความร้อนตะกั่วบัดกรีนั้นมีอันตรายแค่ไหน แต่เขาก็ก้มลงไปใกล้เสมือนไม่ยินดียินร้ายอะไรกับมันเลย บางครั้งคุณประกิตก็ต้องให้ลูกมืออีกสองคนภรรยาหรือลูกสาวช่วยบอกสีสันหรือช่วยบัดกรีวงจรขนาดจิ๋วที่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัด ในเวลาที่ต้องการอะไหล่เครื่องไฟฟ้านั้นเขาจะนั่งรถเมล์หรือรถไฟจากลาดกระบังมาซื้ออะไหล่ที่บ้านหม้อด้วยตนเอง นอกจากสามารถซ่อมเครื่องไฟฟ้าได้ทุกชนิดแล้วเขายังสามารถซ่อมเครื่องยนต์เบนซินได้อีกด้วย ชีวิตของคุณประกิตนั้นทำให้ทีมงานท้าพิสูจน์ต้องนิ่งอึ้งและงงงันในสิ่งที่พบเห็น คุณประกิตได้ต่อสู้อุปสรรคของชีวิตอย่างคนตาดีๆต้องยอมรับว่าเขาคือบอร์ดไฟฟ้ามหัศจรรย์จริงๆครับ
อีกนานไหมครับเนี่ยพี่
อีกสัก ประเดี๋ยวหนึ่งครับไม่นานแล้วครับผมกำลังจูนอยู่ครับ ไม่นานแล้วครับ
ซ่อมได้จริงเหรอพี่
ได้สิครับ รับรอง
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
ผมบอกแล้วว่าซ่อมได้เห็นไหม
โอ้เร็วขนาดนี้ด้วยนะฮะ
ครับผมเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าซ่อมได้
แล้วคิดเท่าไหร่พี่
คิด
แพงไหม
คิดไม่แพงแล้วครับที่นี่ซ่อมถูกครับ
เท่าไหร่อ่ะ
คิดสามสิบบาทก็พอครับ